ชนนะครับ ได้แก่ ครับผมได้แก่พี่บี้สุกฤษฎิ์แก้ว
คุณบี้สุกฤษฎิ์นะฮะ ขวัญใจมหาชนปีที่ห้าแล้วนะครับของ Nine Entertain Award
ห้าปีซ้อนนะคะห้าปีซ้อนค่ะ
ห้าปีติดต่อกัน โอ้ สุดยอด
และนี่แหละค่ะเรียกว่าเป็น นักแสดงขวัญใจประชาชนอย่างแท้จริงคุณบี้สุกฤษฎิ์ค่ะ
ปีที่ห้าครับ กับรางวัลขวัญใจมหาชนจากเวที Nine Entertain Award นี่คือขวัญใจมหาชนตัวจริงครับ บี้สุกฤษฎิ์วิเศษแก้ว